สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ Channel นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก สัปดาห์ที่ 4 ของเดือนมกราคมปี 67 นะคะ เราเดินทางมาถึงชาวมังกรกันแล้วนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบบวันที่ก็ได้ทั้งแบบตะวันตกแล้วก็แบบไทยค่ะ ดวงในวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์นะคะ เช่น มีคนคุยมีแฟนนะคะ หรือว่าแต่งงานแล้วดูต่อได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่นะคะ ให้รอดูดวงรายเดือนนะคะ เดี๋ยวลงให้สัปดาห์หน้านะคะ ประจำเดือนกุมภานะ แต่ถ้าอยากดูของเดือนมกราเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ อยู่ใน playlist นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ กองแรกเนี่ยจะเป็นตัวตนของชาวมังกรนะคะ กองที่2ตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปตรงกลางนะคะ ไพ่สำรับคุณมีไพ่9ดาบ ช่วงนี้อาจจะมีบางเรื่องนะที่ทำให้คุณกลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของความรักการทะเลาะกันกับคนรักเสมอไป หรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับความรักตรงๆนะคะ อาจจะเป็นเรื่องรอบๆตัวก็ได้ที่ทำให้เราเครียดไม่สบายใจนะ อาจจะเป็นพลังงานทางฝั่งเราหรือว่าคนรักของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่ามันจะมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะทางฝั่งของคุณนะ คุณได้ไพ่เด็กถือถ้วยมาใบแรกนะคะ มี7คทากับหัว มี6คทาแล้วก็มี8เหรียญที่กลับหัว จริงๆไพ่โดยรวมก็ดีนะสำหรับคุณ เด็กถือถ้วยนี่ก็หมายถึงโชคลาภนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นโชคลาภที่มันเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี มีสิ่งดีๆ มีข่าวดีเข้ามา แล้วก็ในเรื่องความรักเนี่ยมองว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกที่ดีอยู่นะคะไม่ได้หงุดหงิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์โดยตรงนะคะ ยังพร้อมที่จะเดินหน้าให้ความรักคนรักต่อไปนะ ทีนี้ไพ่ใบต่อมานะคะ7คทาที่กลับหัว ไม่ว่าช่วงนี้จะเจอมรสุมอะไรปัญหาอะไรเนี่ยนะคะ อุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายไปได้นะ หรือไม่ก็คือเราเอาชนะอุปสรรคได้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องรักโดยตรงอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ช่วงนี้ความขัดแย้งระหว่างคุณกับคนรักก็จะลดลงด้วยนะ มีพลังงาน6คทานะคะ อาจจะหมายถึงการเดินทางนะ หรือว่า6คทาเนี่ยอีกความหมายหนึ่งก็คือ the winner ผู้ชนะนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้แล้วก็ความรักก็จะราบรื่นนะ เอาชนะอุปสรรคได้ แต่ก็มีสิ่งที่ต้องเตือนนะคะ เพราะว่าได้ไพ่8เหรียญขึ้นมากลับหัว อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงนี้จะใช้จ่ายอะไรก็ต้องรอบคอบนะคะ อย่าเสียเงินกับสิ่งที่ยังไม่จำเป็นเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นเชิงความรักเป็นไปได้เหมือนกันว่าอาจจะมีงานเข้ามาแล้วก็ทำให้เวลาที่จะแบ่งให้กับคนรักน้อยลงนะคะ ยังไงต้องทำ balance ให้ดีระหว่างงานแล้วก็ความสัมพันธ์นะ ทีนี้มาดูทางฝั่งคนรักบ้างนะคะ เขามีไพ่เดทกับหัว มี3คทากับหัวนะคะ มีไฮพิเศษกับหัว แล้วก็มีคิงถือเหรียญ ไพ่กับหัวเยอะนิดนึงเนาะ เดทกับหัวนะคะ ก็ยังมีเรื่องบางอย่างที่จะต้องทนนะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่4 พลังงาน9ดาบน่าจะเป็นของฝั่งแฟนคุณค่ะ เรื่องไม่สบายใจ สภาวะที่ทำให้อึดอัด ยังไม่สามารถจะขยับเขยื้อนอะไรตรงนี้ได้นะคะ ยังจะต้องให้เวลา ตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวหรือว่าปัญหารักก็ได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ แล้วก็มี3คทาที่กลับหัวอย่างไรก็ตาม เขาเนี่ยจะมีการผ่อนคลายลงนะคะ ก็คือลดความคาดหวังอะไรที่มันดูแล้วนะคะ เป็นไปไม่ได้เนี่ย เขาก็จะ เลิกทำนะคะ ถ้าเป็นเรื่องงาน แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย มองว่าเขาก็จะลดความคาดหวังในตัวของคุณหรือว่าในความสัมพันธ์ลง ก็จะทำให้บรรยากาศมันผ่อนคลายขึ้นนะ มีพลังงานไฮพิเศษที่กลับหัวด้วยนะคะ ก็จะผ่อนคลายในเรื่องของการจ้องจับผิดกันนะคะ หรือว่าความคาดหวังนั่นแหละนะ ก็เขาจะโตขึ้นแล้วก็เข้าใจในตัวตนของคนรักมากขึ้นก็คือตัวคุณนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายนะ ลักษณะของการคบหาลง ไม่ได้แบบมีความคาดหวังมาก แล้วก็ไม่ได้จ้องจับผิดกันนะคะ ความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้น มีไพ่คิงถือเหรียญด้วยนะคะ มีความมั่นคงแล้วก็จริงใจนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินเนี่ย เรื่องส่วนตัวเนี่ย เดี๋ยวก็จะกลับมามั่นคงด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับงานอยู่นะ มาดูบทสรุปค่ะ มีพลังงาน Empress ขึ้นมานะคะ ใบแรกขึ้นมาแบบกลับหัว เดี๋ยวสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนะคะ จะกลับมามีความมั่นคงแล้วก็มั่นใจเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ต้องให้เวลาในการปรับตัวหรือว่าแก้ไขปัญหา มีไพ่ราชินีถือเหรียญด้วย ใครมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับมามีความมั่นคง แล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะชัดเจนนะคะ มีพลังงานราชินีถือดาบ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือการคิดมาก หรือว่าอารมณ์ที่อ่อนไหว แล้วก็การใจร้อน การพูดอะไรโดยไม่คิดนะคะ อันนี้อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายดีมากเป็น The Lover สรุปแล้วก็คือถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้นะคะ แล้วก็คนสองคนยังรักกันหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อนะคะ รับพลังงานด้านบวกไปเลยอะไรไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ในคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ต่อเลยนะคะ เป็นไพ่ Romance Angels นะคะ สำหรับท่านไหนที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้นะคะ มีไพ่Healing Family Issue นะคะ มี Free Yourself แล้วก็ Stay Optimistic about your love life เนี่ยค่ะ ทุกปัญหาแก้ไขได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาการันตีแล้ว โดยเฉพาะเรื่องของความรัก หรือว่าถ้าคู่ไหนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวคุณเนี่ย สามารถที่จะแก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะ Free Yourself นะคะ ก็คือการปล่อยวาง การให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็มีพลังงาน Stay Optimistic about your love life อันนี้ก็จักรวาลส่งสารมาบอกว่า ให้ มองโลกในแง่บวกนะคะ มองคนรักในแง่บวก มองความสัมพันธ์ในแง่บวกค่ะ สิ่งดีๆอ่ะมันกำลังจะเข้ามาในชีวิตรักของคุณนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำต่อนะคะ เป็น Angel Answer นะคะสำหรับนี้ พลังงานขึ้นมาซ้ำนะ มีไพ่ Let Go ขึ้นมานะคะ Let Go เนี่ยหมายถึงการปล่อยวางหรือว่าการให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเสริมนิดนึงว่า ถ้าคุณเคยทำอะไรที่ผิดพลาดไปในอดีต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอื่นนะคะ ก็อย่าลืมที่จะให้อภัยตัวเองด้วยนะ อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็มองถึงอนาคตดีกว่า อย่าไปใส่ใจกับเรื่องในอดีตที่เราเคยทำพลาดไปแล้วนะคะ ต้องให้อภัยตัวเองก่อนนะ มีพลังงาน recovery นะคะ ซึ่งก็หมายถึงว่าสิ่งต่างๆ ที่มันเคยแย่เนี่ย มันจะฟื้นฟูได้นะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันใช้ได้ทั้งเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน แล้วก็เรื่องของความรักด้วย Meditation Bring Answer นะคะ อย่าใจร้อน จะคิดทำอะไรช่วงนี้ต้องใช้สติเยอะๆนะคะ มีสตินะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายคำทำนายวันนี้นะคะ โดยการเปิดไพ่ Love Message นะคะ ขอพลังงาน1ใบนะคะ ให้กับชาวมังกร เมย์จะเลือกใบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ใบเดียวที่เปิดออกมาอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูหน้าไพ่ก่อน เป็นไพ่คู่รักนะคะ พลังงาน playfulness Laughter is the best therapy. Have some fun together and remember love is the greatest healer. ค่ะ ช่วงนี้จะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่มีเรื่องเครียดนะคะ เพราะว่าได้ไพ่9ดาบขึ้นมาอย่างที่เมย์บอกตอนต้นเนาะ ก็จักรวาลบอกว่าถ้าจะทำให้สถานการณ์ความสัมพันธ์มันดีขึ้นในช่วงนี้ก็จะต้องแบบรักษาระดับความสัมพันธ์ให้มันเป็นบวกนะคะ มีเรื่องอะไรสนุกๆนะคะ ก็มาพูดคุยกันมาแชร์กัน พยายามอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขหาอะไรที่มันสนุกสนุกทำนะคะ เพราะว่าความรักนี่แหละที่มันเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเป็น healer นะคะ หรือว่ายารักษาใจที่ดีที่สุด ไม่ว่าคุณจะเจอกับปัญหาด้านไหนในชีวิตเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีแต่เรื่องดีๆมาแชร์กันอยู่กันแบบมีความสุขเนี่ยมันก็ช่วยได้หมดนะคะ นี่ก็เป็น message จากจักรวาลนะที่มอบไปกับคุณมังกรแล้วก็คนรักนะคะ วันนี้ขอบคุณชาวมังกรแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชม ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูกันอีกเนาะ เพราะว่าช่องเก่านะคะ แล้วก็เป็นช่องเล็กๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยนำเสนอซ้ำนะคะ ถ้าอยากจะดูช่อง เมเม่ Channel อีกก็ต้องกด subscribe ไว้นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
หินส่งเสริมความรักนะคะ ทั้ง 3 ชนิดเลยนะคะ มี rhodonite นะคะ rose quartz แล้วก็ cherry quartz ราคา 490 เท่ากันค่ะ